สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่503นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ นี่ครับ มีทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ จะมีพิเศษอยู่หนึ่งรายการเป็นมีดหมอหลวงพ่อแจ่มนะครับ เป็นมีดหมอหรือว่าพระขันนะครับหลวงพ่อแจ่ม วัดวังแดงเหนือนะครับ นี่จะเป็นราคา 1,200 บาทครับ พ่อแจ่มนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆในพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ <coughs> องค์แรกครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จ มีอายุนะครับ น่าจะเก่าเหมือนกันนะครับเนี่ยเราก็ทักลวดไว้แบบนี้นะครับ ทักลวดไว้นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับก็เป็นสมเด็จนะครับ สภาพใช้นะครับ สภาพใช้เก่านะครับวันนี้เก่านะครับเนี่ย มีเนื้อรอยเนื้อหลุดรอย สภาพผ่านการใช้มานะครับนี่ครับ เนื้อออก ช้ำๆนะครับนี่ครับ มองเห็นมวลสารนะครับ พระใช้มานะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จมีคราบกรุนะครับนี่ครับ สมเด็จมีคราบกรุจับนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับนี่ครับ สวยเลยนะครับนี่ครับแกะสวยเลยนะครับ แกะพอกสวยนะครับนี่ครับปลาตะเพียนหน้าปลาตะเพียนหลังหลวง ครูบาดวงดีนะครับวัดท่าจำปีเชียงใหม่นะครับ กระไหลทองนะครับ ปลาตะเพียนครูบาดวงดีนะครับ สภาพ สวยๆกระไหลทองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นพระคงนะครับ เป็นพระโคงนะครับ สภาพยังสวยนะครับนี่ครับ เส้นสายเส้นนะครับ ชัดเจนนะครับ หมายเลข6นะครับ เป็นเหรียญอาร์มนะครับหลวง พ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับนะครับ มีตอกโค้ดนะครับ เป็นเหรียญอาร์มใหญ่ไหมนะครับมีขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับ เพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ยังสวยนะครับหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นหน้าพระลักษณ์นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ก็เริ่มใช้มานะครับ หน้าพระลักษณ์ มีตะกรุด3ดอกก็มีจานนะครับเนี่ย ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ดู พอมีอายุนะครับ หน้าพระลักษณ์นะครับ300 บาทครับ หมายเลข8นะครับ เป็น ล็อกเก็ตนะครับ ครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ เป็นคล้ายล็อกเก็ตหน้าพระลักษณ์นะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มาเหมือนกันนะครับนี่ครับ สติกลานๆนะครับด้านหลังจะเป็นมีมวลสารนะครับ ยังสวยอยู่นะครับนี่ครับ เป็นเครื่องรางนะครับ หมายเลข9นี่เป็น พระวัดพับนะครับ อันนี้ มันก็ดูเก่าครับเนี่ยครับนี่เก่านะครับ พระเขาเหมามานะครับเนี่ยครับ ลูกเก่าครับ ถ้าสนใจหรือว่าถูกใจก็ ราคา300 บาทเหมือนเดิมนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็น หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีต่อโค้ด1 2ครับ หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นรูปเหมือนหลวง ปู่เผือกนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ หล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเนี่ยตอกชื่อนะครับ อันนี้ตอกนะครับ ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นครูบาราศีนะครับ ครูบาราศีนะครับ ครูบาราศีนะครับวัดถ้ำ เสือดาวนะครับเชียงใหม่นะครับ ครูบาราศีนะครับ ตามประวัติบอกหลวงปู่ทิม ร่วมปลุกเสกนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ร่วมปลุกเสกนะครับ ครูบาราศีนะครับ คมสวยนะครับ หมายเลข13ครับเป็นหลวงปู่แหวนนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นถิ่นกำเนิดนะครับตอกโค้ดนะครับสภาพหิ้งนะครับ รุ่นถิ่นกำเนิดนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลข14นะครับเป็น เหรียญป.พิบูลสงครามนะครับ100 ปีป.พิบูลสงครามนะครับ15นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลง2491นะครับ เป็นเหรียญพศลึกนะครับ หลังยันนะครับ2491นะครับ เลข16นะครับเป็น หลวงพ่อเอมนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเอมนะครับหลังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเอมหลังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ หมายเลข17นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ปี12นะครับ2512นะครับ รูปถ่ายอัด กระจกนะครับติดกระจกนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ปี2512นะครับวัดช่องแคนะครับ18เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงนะครับ เนื้อผงสภาพหิ้งนะครับ19นะครับเป็นพระเปิมนะครับ คมนะครับองค์นี้คมมีหน้ามีตานะครับ เนื้อหาจัดๆเลยครับออกแดงเลยนะครับ พระเปิมนะครับ สภาพยังสวยนะครับ20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับหลวงพ่อทบ ออกวัดจันทร์นิมิตนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ ยังมีเลี่ยมนะครับ21นะครับเป็น ปกนะครับหล่อโบราณนะครับออกเขียวๆเลยนะครับ หลวงพ่ออิ่มนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับ ด้านล่างมีเลข1นะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับ เป็นปกนะครับ เป็นหน้าปกนะครับเนื้อออก เขียวอมแดงเลยนะครับนี่ครับเขียวๆแดงๆครับ เก่านะครับ22ครับเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับแล้วก็เอามากระไหล่ทองนะครับ มาเปียกทองนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เจ้าของเอามาเปียกทองนะครับเนี่ยครับ23ครับเป็นหลวงพ่อผงเป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ มีจานนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ24นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อ ทองเหลืองนะครับ ด้านในเป็นทองเหลืองนะครับออกสีเหลืองๆนะครับแล้วก็ลมดำนะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ25ครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนฝังตะกรุดนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ระยองนะครับ ตัวหนังสือคมนะครับนะครับ ตัวหนังสือคมๆเลยนะครับ26เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาหลังรูปมือ ตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หลังแบบนะครับ หมายเลข27นะครับเป็น หลวงพ่อกวยนะครับ เป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ เลี่ยมนะครับหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ จะเป็นเลี่ยมแบบโบราณหนาๆนะครับ28นะครับเป็น แหวกม่านเนื้อผงนะครับนี่ครับ พระน่าจะโดนความชื้นมานะครับ ผิวเริ่มหลุดไปบ้างนะครับ นี่ครับ แหวกม่านหลวงพ่อกล้วยอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ28เป็น29เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณพร้อมกล่องนะครับสวยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อคูณ พร้อมกล่องนะครับสวยๆนะครับปี38นะครับ สวยเดิมเลยนะครับพร้อมกล่องนะครับปี38นะครับหลวงพ่อคูณนะครับ แกะคมเลยนะครับคมสวยเลยนะครับ ตาแล้วก็ นี่ครับ เปลือกตานะครับเป็นชั้นๆเลยนะครับ30นะครับอันนี้พิเศษ 1,200 บาทนะครับ มีดหมอหลวงพ่อแจ่มนะครับวัดวังแดงเหนือนะครับ มีดหมอหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือนะครับ 1,200 บาทนะครับเป็นมีดปากกานะครับ บางคนเขาก็ ลงไว้ว่าเป็นพระขัน ปราบวิญญาณนะครับหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือนะครับ นี่ครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับนี่ครับ เก่าๆนะครับ เก่าๆนะครับแต่ยังสวยนะครับ อันนี้ 1,200 บาทนะครับ สนใจนะครับ 084 9 0 3 7 6 7 6 นะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับคนค้นพระนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ